สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 5 จะออกมารายงานในหัวข้อเรื่องความปลอดภัยในการประกอบอาชีพ มีสมาชิกดังนี้ 1. เด็กหญิงรัตดายมเริง 2. เด็กหญิงชนทิชาชวนภักดี 3. เด็กหญิงสุนิสากุลประภาส 4. เด็กชายณัฐพลจันทร์ประทุม 5. เด็กชายสราวุธนินปนาน และดิฉันเด็กหญิงไพลินรอดภัย ในหัวข้อแรกขอเชิญเด็กหญิงรัตดายมเริงค่ะ เป็นผู้รายงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงลัดดา ยมเริง จะมารายงานในหัวข้อเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพกับการประกอบอาชีพและปัจจัยเชิงสาเหตุของการเกิดโรค และอันตรายจากการประกอบอาชีพ ความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพกับการประกอบอาชีพ เป็นความสัมพันธ์ในทางลบกล่าวคือ การประกอบอาชีพบางอย่างส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทำให้เกิดโรคและอันตรายได้ ในปัจจุบันพบว่า โรคและอันตรายจากการประกอบอาชีพมีแนวโน้มสูงขึ้นตามพัฒนาการของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นรวดเร็วในลักษณะเช่นนี้ จึงเป็นความจำเป็นที่ต้องการควบคุมและป้องกัน เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างปลอดภัย มีอัตราการเกิดโรคหรืออันตรายน้อยที่สุด และมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาเหตุของการเกิดโรคและอันตรายจากการประกอบอาชีพ ปัจจัยเชิงสาเหตุที่สำคัญได้แก่ 1. บุคคลผู้ปฏิบัติงาน และผู้ควบคุมการทำงาน เพราะบุคคลเป็นผู้กำหนดควบคุมและปฏิบัติสิ่งต่างๆ องค์ประกอบต่างๆ ส่งผลให้เกิดโรคหรืออันตรายจากการทำงานได้แก่ 1.1 สภาวะทางร่างกายและจิตใจ 1.2 ลักษณะนิสัยการทำงาน 1.3 การขาดความรู้ความสามารถในการทำงาน 2. สุขภาพแวดล้อมทางกายภาพ ก็เป็นสาเหตุของการเกิดโรคและอันตรายจากการทำงานด้วยเช่นกัน 3. สารเคมี ถ้าใช้สารเคมีโดยขาดความรู้ ขาดความระมัดระวัง ใช้ไม่ถูกต้องและใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน 4. เชื้อโรคและพิษของเชื้อโรค ทำให้เชื้อโรคหรือพิษของเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย และทำให้เกิดโรคได้ 5. เครื่องจักรเครื่องมือและอุปกรณ์ในการทำงาน ถ้าอยู่ในสภาพชำรุด ขาดแคลนหรือนำมาใช้ผิดประเภท ใช้โดยขาดความรู้ขาดความระมัดระวังก็จะเกิดอันตรายได้ หัวข้อของดิฉันก็จบเพียงเท่านี้ขอเชิญเด็กหญิงชนทิชารายงานในหัวข้อต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงชนทิชา ชุนภักดี จะมารายงานในหัวข้อเรื่อง โรคและอันตรายจากการประกอบอาชีพ เราสามารถจัดกลุ่มโรคและอันตรายจากการประกอบอาชีพตามสาเหตุการเกิดได้ดังนี้ 1. โรคและอันตรายที่เกิดจากสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 2. โรคและอันตรายที่เกิดจากสารเคมีที่ใช้ในทางอุตสาหกรรมและการเกษตร 3. โรคและอันตรายที่เกิดจากเชื้อโรคและพิษของเชื้อโรคในการประกอบอาชีพ 4. โรคและอันตรายที่เกิดจากอุบัติภัยในการประกอบอาชีพ โรคและอันตรายที่เกิดจากสภาพแวดล้อมทางกายภาพ เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจทำให้เกิดโรคและอันตรายในการประกอบอาชีพ ที่สำคัญและพบบ่อยได้ดังนี้ 1.1 อันตรายจากเสียง 1.2 อันตรายจากแสงสว่าง โดยทั่วไปแล้วทางโรงงานจะมีการจัดแสงสว่างในการทำงานให้เหมาะสม จะต้องพิจารณาองค์ประกอบ 3 ประการคือ 1. ผู้ปฏิบัติงานจะต้องสามารถมองเห็นชิ้นงานได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว 2. ผู้ปฏิบัติงานมีความสบายตาในการมอง 3. ความพึงพอใจของผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทางด้านแสงสว่างของการปฏิบัติงาน 1.3 อันตรายจากความร้อน 1.4 อันตรายจากความกดดัน 1.5 ความสั่นสะเทือน 1.6 อันตรายจากการทำงานกับเครื่องคอมพิวเตอร์ ในปัจจุบันเครื่องคอมพิวเตอร์เข้ามามีบทบาทที่สำคัญมากในการทำงาน ปัญหาหรืออันตรายที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพร่างกายคือ 1. อันตรายต่อสายตา 2. อันตรายจากการทำงานในท่วงท่าที่ไม่ถูกต้องและทำงานซ้ำซาก 3. เอ็นนิ้วมืออักเสบ 4. กล้ามเนื้อลำตัวหย่อนและกระดูกสันหลังโก่ง 5. เส้นเลือดขอด 6. ความเครียด ค่ะหัวข้อของดิฉันก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอเชิญเด็กหญิงสุนิสารายงานในหัวข้อต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุธิสา กุลุปห้า จะมารายงานในหัวข้อเรื่อง การป้องกันโรคและอันตรายจากการทำงานกับคอมพิวเตอร์ 1. เลือกหรือปรับภาพแสงบนจอคอมพิวเตอร์ 2. จัดเวลาทำงานให้เหมาะสม 3. จัดให้มีนันทนาการเพื่อลดและป้องกันความเครียดในการทำงาน 2 โรคและอันตรายที่เกิดจากสารเคมีที่ใช้ในทางอุตสาหกรรมและการเกษตร อย่างไรก็ตามแม้ว่าสารเคมีจะมีคุณประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล แต่ก็ก่อให้เกิดโทษและพิษภัยร้ายแรงได้เช่นกัน โรคอันตรายที่เกิดจากสารเคมีที่พบได้บ่อยมีดังนี้ 2.1 โรคพิษจากสารหนูหรือพิษจากสารประกอบของสารหนู ในทางการค้าสารหนูจะอยู่ในรูปของสารประกอบที่เป็นสารหนูขาว การใช้สารหนูและสารประกอบสารหนูใช้มากในวงการอุตสาหกรรมได้แก่ อุตสาหกรรมเคมี อุตสาหกรรมแก้ว โลหะผสม เป็นต้น อาการพิษจากสารหนู สารหนูจะมีพิษเฉียบพลันและกึ่งเฉียบพลันต่ออวัยวะหลายระบบ ได้แก่ ระบบการหายใจ ทางเดินอาหาร หัวใจหลอดเลือด และระบบเลือด อาการพิษจากสารหนูแบ่งออกเป็นสองระยะคือ ระยะเฉียบพลันและระยะเรื้อรัง การป้องกันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะโรคพิษจากสารหนูเป็นโรคที่ร้ายแรงและรักษาได้ยาก รวมทั้งต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษามากด้วย การป้องกันที่สำคัญคือ การระวังการปนเปื้อนของสารหนูในแหล่งน้ำดื่มและน้ำใช้ 2.2 โรคพิษจากสารตะกั่ว สารตะกั่วที่พบในอุตสาหกรรม เช่น การบัดกรี การทำแบตเตอรี่ และผสมในน้ำมันเบนซิน นอกจากนั้นยังพบสารตะกั่วในแป้งทาตัวเด็ก ภาชนะบรรจุอาหารที่เคลือบสี ในสีผสมอาหาร อาหารพิษจากสารตะกั่ว เมื่อสารตะกั่วเข้าสู่ร่างกาย ซึ่งอาจจะเข้าสู่ร่างกายโดยการหายใจเข้าไป หรือรับประทานเข้าไปโดยมีสารตะกั่วปนเปื้อนไปกับอาหารและน้ำดื่มก็จะทำให้เกิดอาการพิษ อาการที่พบคือ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ตกใจง่าย การป้องกันการได้รับพิษจากสารตะกั่ว 1. ผู้ที่ประกอบอาชีพในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีสารตะกั่วเป็นองค์ประกอบ 2. ไม่ใช้น้ำมันเบนซินที่ผสมสารตะกั่วในปัจจุบันนิยมใช้น้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่วกันมากแล้ว 3. หลีกเลี่ยงการใช้ภาชนะบรรจุอาหารที่เคลือบสี 4. ไม่รับประทานอาหารที่ผสมสีฉูดฉาด 5. ไม่ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ทำถุงใส่อาหาร 6. เลือกใช้สีทาบ้านที่เป็นสีไร้สารตะกั่ว 7. เลือกใช้แป้งทาตัวเด็กที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานอุตสาหกรรม 2.3 โรคปอดที่เกิดจากสารเคมี ปอดเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบการหายใจ ในปอดจะประกอบด้วยถุงลมเล็กๆจำนวนมากซึ่งจะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนที่รับเข้าไปจากการหายใจเข้าและขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาผลาญในร่างกายออกมา การป้องกันโรคปอดที่เกิดจากการทำงานทำได้ดังนี้ 1. จัดสภาพแวดล้อมในการทำงานให้มีปริมาณฝุ่นละอองและสารในบรรยากาศให้มีค่าไม่เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย 2. จัดให้ผู้ปฏิบัติงานใช้เครื่องป้องกันที่เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ 3. จัดให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับการตรวจสมรรถภาพปอดทุก 6 เดือน หรืออย่างน้อยปีละครั้ง 2.4 โรคพิษจากสารปรอท ปรอทเป็นสารเคมีที่มีลักษณะเฉพาะตัวคือ ในสารปกติจะอยู่ในสถานะที่เป็นของเหลวและสามารถรวมตัวกับโลหะชนิดอื่นๆ อาการแบบเฉียบพลันเกิดขึ้นเนื่องจากการที่ร่างกายได้รับสารปรอทในปริมาณที่มากในเวลาอันรวดเร็วทำให้เกิดอาการทางระบบหายใจอย่างรุนแรงคือ ทำให้เกิดอาการเจ็บหน้าอก หายใจลำบาก อาการแบบเรื้อรังเกิดจากได้รับสารปรอทสะสมที่ทีละเล็กทีละน้อย เป็นเวลานานทำให้มีการปากและเหงือกอักเสบ อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร สารปรอทจะทำอันตรายต่อระบบประสาทส่วนกลาง การป้องกันพิษจากสารปรอท 1 ในการทำงานในสถานที่มีปรอทจะต้องให้มีปริมาณสารปรอทไม่เกินค่ามาตรฐานความปลอดภัย 2. สวมใส่เครื่องป้องกันขณะปฏิบัติงาน 3. ตรวจร่างกายคนงานเป็นประจำทุกปี 2.5 โรคและอันตรายจากการใช้สารเคมีในการเกษตร อันตรายจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมที่พบได้บ่อยและพบมากก็คือ อันตรายที่เกิดจากการใช้สารเคมีทางการเกษตร หัวข้อของดิฉันขอจบเพียงเท่านี้ขอเชิญเด็กชายณัฐพลรายงานในหัวข้อต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ผม ณัฐพล จันทร์ประทุม จะมารายงานในหัวข้อเรื่องโรคและอันตรายที่เกิดจากเชื้อโรคและพิษของเชื้อโรคในการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพบางอาชีพ เช่น ในการ ในโรงงาน ฆ่าสัตว์ ในโรงงานฟอกหนัง โอกาสที่จะมี การติดเชื้อโรคที่เกิด จากสัตว์ได้ เป็นโรคติดต่อ อันตรายร้ายแรงที่เกิดจาก ในสัตว์กินหญ้าแทบทุกชนิด การเกิดโรค ในสัตว์ติดโรคโดยการกินสปอร์ ของเชื้อโรคที่ติดอยู่กับหญ้าหรือ หายใจเอาสปอร์ของเชื้อนี้เข้าไป อาการของโรค อาการในสัตว์มัก เป็นแบบเฉียบพลัน สัตว์จะตายรวดเร็ว คือภายใน1วัน สัตว์จะมี ไข้สูงมาก กล้ามเนื้อแข็ง หายใจติดขัด การควบคุมและป้องกันโรค 1. ถ้าพบสัตว์ตายกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ และสัตว์ที่ตายมีเลือดสีดำคล้ำออกมา ช่อง ทวารต่างๆ 2. ฉีดวัคซีนให้สัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ ที่นำมาใช้แรงงาน ทางเกษตร เช่น วัวควาย 3. การป้องกันในคน โดยเฉพาะ ในผู้ประกอบอาชีพทาง การเกษตร 4. โรคอันตรายที่เกิดจากอุบัติภัย ในการประกอบอาชีพ 4.1 อุบัติภัยที่เกิดจาก ประกอบอาชีพ มีหลายลักษณะ ที่พบมากและพบได้บ่อยได้แก่ 4.1 การตกจากที่สูง 2 4.2 อุบัติภัยจากไฟฟ้า 4.3 อุบัติเหตุจากการหกล้ม 4.4 อุบัติภัยจากการถูกกระแทกจากสิ่งของและการถูกสิ่งของล้มทับ 4.5 อุบัติภัยจาก อัคคีภัย และระเบิด 4.6 อุบัติภัยจากเครื่องจักรเครื่องมือ 4.7 อุบัติเหตุจาก ยานพาหนะ หัวข้อของผม ของกระผมขอจบเพียงเท่านี้ขอเชิญเด็กชายสราวุธรายงานในหัวข้อต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสราวุธ นิลปนัน จะมารายงานในหัวข้อเรื่องหลักทั่วไปในการปฏิบัติงาน โดยความปลอดภัย 1. ต้องระลึกถึง สารเคมีที่เป็นอันตราย 2. สถานที่ ที่ทำงานให้สะดวก และปลอดภัยในการทำงาน 3. อย่าทำงานทั้งๆที่รู้ว่าเสี่ยง 4. ใช้อุปกรณ์ที่ชำรุดแล้ว การทำงานบนที่สูง 6. สวมอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล 7. ใช้หลัก 5 ส เพื่อมาปฏิบัติในชีวิต หลัก 5 ส มีดังนี้ 1. สสาง คือการแยกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากสิ่งที่จำเป็น 2. สะดวกคือการแบ่งกลุ่มที่ จำเป็นและสิ่งที่ใช้ได้ 3. โดยการทำงานความสะอาดของเครื่องจักรอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้บริเวณทางเดิน และใช้ทำงานให้ปราศจากขยะ สุขลักษณะหมายถึง การรักษาและส่งเสริมให้ ที่ทำงานสะอาดและสะดวกในการทำงาน 5. สร้างนิสัยให้ทำงาน ให้รู้จักเรื่องสสางสะดวกสะอาดและสุขลักษณะอย่างต่อเนื่อง จนเป็นนิสัย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมและป้องกันโรคอันตรายจากการป้องกันอาชีพ 1. สำนักงานโรคจากการประกอบอาชีพ และสิ่งแวดล้อมกรมควบคุมโรค กระทรวงศึกษา มีหน้าที่เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการเกิดโรคและอันตรายจากการประกอบอาชีพ 2. กรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีหน้าที่ป้องกันและควบคุมโรคและอันตรายจากการประกอบอาชีพ 3. กรมแรงงาน กระทรวงอุตสาหกรรม มีหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุม ดูแลโรงงานอุตสาหกรรม 4. กรมทรัพยากรธรณี กระทรวงอุตสาหกรรม มีหน้าที่ควบคุมประกอบอาชีพ 5. กรมแรงงานกระทรวงศึกษาแรงงานและสวัสดิการของสังคม มีหน้าที่รับผิดชอบในการควบคุมดูแล ให้ผู้ประกอบอาชีพได้รับสวัสดิการจากการประกอบอาชีพ พร้อมดูแลเรื่องความปลอดภัยของผู้ปฏิบัติงาน กับผมขอจบรายงานเพียงเท่านี้ ขอเชิญเด็กหญิง ไพลินรายงานในหัวข้อต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงไพลิน รอดภัย จะมารายงานในหัวข้อเรื่องสรุป การประกอบอาชีพเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตของคน เพราะการประกอบอาชีพให้มีรายได้ในการใช้จ่ายสำหรับสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการทำให้สุขภาพสมบูรณ์ การประกอบอาชีพบางอย่างหรือบางลักษณะอาจทำให้เกิดโรคอันตรายหรืออุบัติเหตุได้ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพ การมีความรู้ความเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ จะทำให้สามารถประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีสุขภาพค่ะสำหรับกลุ่มที่ 5 ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ มีเพื่อนๆคนไหนฝากถามในหัวข้ออื่นอีกไหมคะ ถ้าไม่มีดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ